เฮ้ย โอ้ ช็อป อย่างใหญ่เลย เฮ้ย น้อง น้องนี่ <laughs> น้องนี่สิโก ขับรถแซงไปนะ ขับผ่านไปเฉยเลย ไม่ทักทายกันเลย <laughs> เฮ้ย รถ รถไหล ซีล บาย อ๋อ เอาของมาขายหรือเปล่า ไม่มีของมาขายนี่ อันนี้หรือเปล่า ลุง ลุงจอนเหรอเนี่ย โอ้โห ปืน เอ้า หยิบไปฟรีแล้วเนี่ย ไม่ใช่ดิ มีเส้นแดงอยู่ ถ้าเอาออกไปแสดงว่าขโมย ถ้าสมมติยิง ยิงลุงจอนเลย อุ้ย หันปืนไม่ถูกทาง อุ้ย เจอแล้ว ยิงลุงจอน อ้าว ไม่เป็นอะไร ถ้าเอาออกไป เอ้า เอาออกไปได้ <laughs> ปืน <laughs> ลุงจอน ลุงจอน รัวปืนไม่ยั้งเลย เนี่ย ตายแล้ว ตายแล้วยังรัวปืนอยู่เลย